เอาอะไรแทงดีวู้หนักจริงนะ หนักจริงนะ จึก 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 เนมสเตนะเจ้านะเจ้าอะติงกะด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 ิงคนดูเริ่มงงแล้วบอกกูเข้าผิดช่องบอกว่าวะเนี่ย มาดีๆสวัสดีทุกท่านแทงไส้แตกตอนที่เท่าไหร่แล้ววะอ๋อตอนที่แปดโอเคมาพบกับทุกท่านอีกแล้วแล้วกับผม Touch วันนี้ครับเริ่มกันที่อะไรดีเริ่มที่ mission แล้วกัน mission หาหอกของผมในวันนี้ครับมีหอกสองเล่มด้วยกันครับก็คือสองเล่มนี้นะหอกเล่มแรกมีชื่อว่า Moonlight ครับและเล่มที่สองชื่อว่า Fork ครับผม Fork นะออกเสียงผิดนี่เป็น fuck เลยนะให้ตายเถิดเป็นหอกใน Thorium Mod ทั้งคู่เลยครับสำหรับหอกทั้งสองเล่มนี้นะคุณสมบัติความสามารถของมันจะเป็นอย่างไรปะเริ่มทำกันเลยครับแต่ก่อนจะทำผมขอทำ costume ให้กับตัวเองสักหน่อยก่อนท่านผู้ชมคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมจบตรงที่ว่าผมไปลง dungeon มาใช่ไหมแล้วก็จบไปเลยนะระหว่างที่ลง dungeon อยู่ซึ่ง dungeon ใน Thorium Mod เนี่ยมีอะไรแบบมากมายมหาศาลอาจจะเห็นท้ายคลิปที่แล้วที่ว่ามันมีอะไรแปลกๆเล็กน้อยไปบ้างเนาะอาจจะเห็นกันแบบแวบๆนะครับซึ่งผมก็ได้ของมาเป็นของใน Thorium Mod ครับจาก dungeon นี่แหละก็คือเยลลี่นะ drop จากตัวนี้ครับจำชื่อไม่ได้ครับหาภาพมาใส่ให้ก็แล้วกันมันเป็นของประเภทที่แบบกินได้ครับกินแล้วมันจะ restore ค่า เอช พี ให้ เจ็ดสิบห้า point แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ของกินได้ครับมันเอามาทำเป็น costume เลยด้วยอ่ะท่านผู้ชมผมจะเอามาทำเป็น costume ใส่ให้กับตัวละครของผมสักหน่อยครับซึ่งมันทำตรงไหนเดี๋ยวผมขอส่องแป๊บให้พี่ไกเขาสอนหน่อยอ๋อทำที่ anvil ครับด้วยการผสมกับกระดูกนั่นเองกระดูกก็หาได้จาก dungeon เช่นกันนะผมก็มีแบบเยอะแยะเลยนี่โอ้โหมีแบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอันน่ะเอามา craft ที่ anvil นะตรงนี้ตรงนี้จัดมาเลยครับมันสามารถนำมาทำเป็นเซต costume เซตนี้ได้สุดๆออกเสียง S อะไรนักหนาชื่อว่าอะไรเนี่ยเจลาตินอสใช่ไหมออกเสียงผิดขออภัยด้วยเนาะท่านผู้ชมเป็นคล้ายๆแบบวัสดุจากเจลาตินนะจากเยลลี่อะไรแบบนี้เนาะมันน่าจะเท่ดีครับมันก็จัดมาเลยดีกว่าครับส่วนหัวส่วนลำตัวและส่วนขาครับโอเคครบเซตนะทั้งสามส่วนครับเก็บกระดูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันลองใส่กันเลยครับว่ามันจะเป็นอย่างไรตรงไหนมีไฟตรงนี้มีไฟโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ <laughs> เดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โหเวลาเดินมีแอนิเมชันด้วยดูดูท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูนะแบบหัวขยับด้วยแบบเด้งดึงเด้งดึงอะตามแรงสั่นไหวในการเคลื่อนที่อ่าอย่างแจ่มนะฮะโอ้เป็นอย่างนี้นะปิดสร้อยสักหน่อยดิเป็นแบบชุดฮีโร่เจลอะผมรู้สึกได้อย่างนั้นคือแบบเป็นแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่จากเจลอะไรอย่างนี้นะเท่ดีใช้ได้ใช้ได้ผมชอบอยู่นะ costume ได้แล้วต่อไปไปลุยภารกิจหอกของผมกันดีกว่ามาเริ่มกันที่ Moonlight ครับหอกใน Thorium Mod ครับซึ่งสามารถสร้างได้ด้วยวัสดุวัสดุวัสดุคืออะไร สร้างได้ด้วยวัตถุดิบสองอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็คือ Spirit Droplet นะ เป็น Material ที่อยู่ใน Thorium Mod ครับ แล้วก็เป็น Material ที่ได้มาจาก dungeon ด้วยเช่นกัน Spirit Droplet เนี่ยสามารถ drop ได้จาก Cursed Skull นะ และอีกตัวหนึ่งที่จะ drop ให้ก็คือ Illusionist ครับ Illusionist เป็นมินิบอสที่จะเจอได้ใน dungeon ครับท่านผู้ชม แล้วผมก็เจอมันไปแล้ว แล้วก็จัดการมันไปแล้ว แล้วก็ได้ relic มาแล้วด้วยนะ นี่ relic ของ Illusionist ครับ ส่วนเหตุการณ์ระหว่างที่ผมสู้กับ Illusionist จะเป็นอย่างไร ผมอัดคลิปไว้เชิญรับชมได้เลยครับ อ่ะก็เป็นประมาณนั้นครับสำหรับ Illusionist นะ ก็ถือว่าไม่ได้สู้ยากนะ หลบการโจมตีของมันให้ได้ครับ แต่มันจะน่ารำคาญตอนมันแยกร่างนั่นแหละ ผมแล้วโคตรเบื่อเลย และนอกจากนั้นนะครับ นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นอะไรวิงวิงเมื่อกี้ไหม อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงโหมด master ของ Illusionist ครับอ่า นี่นี่นี่ชื่อว่า Glass Shard นะ คือมันก็จะเป็นเนี่ยกระจกที่ลอยอยู่บนหัวผมแบบนี้นะ นี่นี่นี่ดูเหมือนแบบไม่มีอะไรพิเศษใช่ไหม แต่สักพักมันจะพิเศษท่านผู้ชมจะสังเกตได้ภายในคลิป เหมือนเมื่อกี้ไม่รู้สังเกตได้หรือเปล่า คือ Glass Shard เนี่ยมันสามารถแปลงกายเป็นสิ่งแรๆหลอกเราได้เนี่ย อย่างตอนนี้หายไปแล้วอ่ามาดูมาดูสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะ ก่อนจะไปทำหอก เสียเวลาสักหน่อยไม่รู้หายไปไปไหนนะ ไปอ๋อหายแล้วก็โผล่มานะครับ คือแบบบางทีที่เขาหายไปเนี่ยเขาจะแปลงร่างเป็นไอเทมหลอกเราอะเป็นไอเทม rare อย่างเมื่อกี้ก็แปลงเป็นสร้อยอะไรไม่รู้หลอกผมนะ แต่ถ้าเราเดินไปเก็บปุ๊บก็จะกลายร่างเป็น glass shard นะครับ มาลองดูหน่อยดีกว่า อธิบายสรรพคุณซะขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวรอสักแป๊บนะ รอสักแป๊บ ตอนนี้ก็รออยู่นะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะไปแปลงร่างหลอกผมตอนไหน อ่าหายไปแล้ว นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม อยู่ตรงนี้ เป็นแบบลูกไม้อะที่แบบให้เราเก็บได้ แล้วพอผมเดินไปใกล้ๆปุ๊บเขาก็โผล่มาที่เดิม เออ ประมาณนี้สำหรับการแปลงร่างของ glass shard นะ แบบมันหลอกเราอะให้เราแบบดูเหมือนมีอะไรแบบสงสัย เอ๊ะ อะไรกันอะไรแบบเนี้ย ผมว่าออกแบบมาได้ดีมากสำหรับสัตว์เลี้ยงใน Thorium Mod นะ หลายตัวแล้วที่ผมเห็นครับ คือชอบมากเลยนะ ตั้งแต่เมฆที่ยิ้มได้ทำฝนตกได้แล้วนะ ที่เป็นไอเทม master จากบอส The Grand Thunderbird นั่นเอง ใช้ได้ใช้ได้ เอาละไม่ได้ทำสักทีหอก มัวแต่ให้ดูนู่นดูนี่ อ่า เอา Spirit Droplet ออกมา จากนั้นก็ใช้ผสมกับอะไรเอ่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นกระดูกนะ ขอส่องแป๊บนะครับ อ่าจริงด้วยครับ ใช้กระดูกครับ โอเค ใช้กระดูกครับผม ไอเทมจาก dungeon ก็ต้องมีวัสดุที่เป็นกระดูกเป็นส่วนผสมหลักใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามาจาก dungeon เช่นกัน โอเค เอาทั้งสองอย่างออกมาครับ จากนั้นก็มารวมที่ anvil นะครับ นี่มันจะกลายเป็น Moonlight ครับสำหรับภารกิจหอกเล่มแรกของผมในคลิปนี้ครับ กระดูก ยี่สิบห้า อัน และ Spirit Droplet จำนวน แปด ดวงครับ จัดมาเลยละกัน เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปลองใช้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าผมว่านะ เราลองใช้สองเล่มพร้อมกันเลยสำหรับภารกิจหอกของผมในวันนี้ เล่มแรกได้แล้วต่อไปไปเล่มที่สองกันครับ เล่มที่สองไม่ต้อง craft ครับ เราสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ครับ ซึ่งเป็น เอ็น พี ซี ใน Thorium Mod ด้วยครับท่านผู้ชม จะเป็นคนไหนป้ายเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เขา spawn มาแล้วครับ แต่ขอเดินทางสักแป๊บนะ โอเคท่านผู้ชมผมเดินมาที่ biome เห็ดเห็ดฝีนะฮะ นี่แล้วก็จะมีตรงนี้ผมมาสร้างเป็นแบบจะทำเป็นหมู่บ้านตรงเนี้ยนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเหมือนจะขาดวัสดุที่แบบเอามาทำเป็นหมู่บ้านตรงเนี้ยยังไม่มีนะสำหรับวัสดุที่ถูกใจผมนะครับ ก็เลยสร้างไว้แค่นี้ แล้วสร้างห้องนี้นะครับให้ เอ็น พี ซี อยู่ได้นะ ก็เลยมี เอ็น พี ซี spawn มาหนึ่งคนครับ คือคุณลุงคนนี้นั่นเองครับ ชื่อทางการของเขาก็คือคุกนะ The Cook นะฮะ คุกที่แปลว่าทำอาหารนะ ไม่ใช่คุกขังนักโทษอะไรแบบนั้น cook เนี่ย cooking อ่า คนนี้เป็น เอ็น พี ซี ใน Thorium Mod ครับ และเขาจะเป็นคนที่จะขายหอกอีกหนึ่งเล่มที่เป็น mission ที่สองในการหาหอกของผมในวันนี้ครับ ซึ่งหอกที่เขาจะขายให้ผมก็คือ Fork นะ มันก็คือส้อมนั่นแหละท่านผู้ชม <laughs> ส้อมอันนี้ถูกจัดอยู่ในอาวุธประเภทหอกใน Thorium Mod ด้วยครับ ตอนนี้เขาขายให้ผมในราคา แปดสิบสี่ silver ครับ อ่ะ จัดมาเลยละกัน และก็เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจหาหอกของผมทั้งสองเล่มในคลิปนี้ครับ ทั้ง Moonlight และก็ Fork นั่นเองนะ เอาละแล้วคุณสมบัติของหอกทั้งสองเล่มนี้จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวผมไปแสดงให้ดูกัน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Fork ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับส้อมอันนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่หอกแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเวลาแทงนะครับ อันนี้ไอ้ที่มันออกมานี่มันเป็น spear tip ผมเนาะถอดออกมาก่อนแล้วกันจะได้ไม่งงนะนี่มันก็จะเป็นเอาส้อมแทงแบบนี้ครับ แต่ว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยที่พิเศษพิเศษอะใช่ว่าจะไม่มีครับท่านผู้ชม มันจะมีก็คือแบบนี้ครับ slime ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะแทงมันให้ตายด้วย Fork ครับโอ้ย โอ้ย โอเค ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมอาจจะไม่ชัดนะ ผมขอถอด item อะไรที่แบบมันจะทำ damage ใส่ศัตรูออกก่อนแล้วกัน ดูตัวนี้อีกสักพักครับ ดู buff ผมด้วย ผมจะแทง slime ตัวนี้ อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเราใช้ Fork นะ หรือว่าหอกส้อมเนี่ยแทงศัตรูตายครับ เขาจะ drop สิ่งนี้มาให้ครับ มีชื่อเรียกว่า Meat Slab ครับ เป็น item ประเภทอาหารนั่นเองครับท่านผู้ชม อ่า แล้วเมื่อเราเดินไปเก็บนะครับปึ๊บ เราจะได้ buff Well-Fed ระดับ minor มาให้เรานะ ก็คือระดับที่แบบเพิ่ม all status เล็กน้อยให้กับตัวละครเรานั่นเอง มันเป็นประมาณนี้นะสำหรับความสามารถของ Fork นะของส้อมนะครับ ก็คือถ้าใช้แทงอะไรตายก็จะ drop เนื้อมาให้เราเก็บเพื่อเพิ่ม all status ระดับ minor นะเอ้ย ถึงแม้ว่าคุณประโยชน์ในการเอาไปสู้บอสอะไรเนี่ย มันจะไม่มีนะ เพราะว่าขนาดก็สั้น เอฟเฟกต์ในการแทงออกไปก็ไม่มี แต่ผมคิดว่ามันเป็นหอกที่สามารถพกไปตามที่ต่างๆที่เราไปฟาร์มได้ดีนะท่านผู้ชม เพราะว่าระหว่างที่เราฟาร์มเนี่ยเราอาจจะต้องปะทะกับ monster แล้วก็เสียเลือดเสียเนื้อใช่ไหมเราก็เอา Fork เนี่ยมาแทงมอนอ่อนๆนะใน map นะครับมอนอ่อนๆนี่หมายถึงมอนที่แบบไม่ค่อยเก่งอ่ะเนี่ยอย่าง slime อะไรเงี้ยเนี่ยเพื่อให้มัน drop Meat Slab มาให้เราเก็บมากินเพื่อเพิ่ม all status นะ และระหว่างเพิ่ม all status เนี่ยค่า regen เอช พี อะไรของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมรวมถึง defense อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเออมันก็จะทำให้เราแบบมีชีวิตอยู่ได้นานๆระหว่างที่ฟาร์มยังสถานที่ต่างๆแบบนี้นะอ่ะนี่แหละสิ่งที่ผมเห็นประโยชน์จาก Fork นั่นเองนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ถือว่าไม่เลวนะแต่ส่วนมากเราจะต้องสู้บอสอะดิในการใช้อาวุธปะทะนะมันก็น่าจะต้องเก็บไว้เป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นแบบตัวเลือกหนึ่งในการพกติดตัวไว้นะสำหรับ Fork ครับโอเคครับท่านผู้ชมจบกันไปเนาะสำหรับ Fork ต่อไปมาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ผม craft ในคลิปนี้ก็คือ Moonlight นั่นเองครับท่านผู้ชมอ่านี่สำหรับ Moonlight ก็จะเป็นแบบนี้ครับก็ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเวลาแทงครับแต่ว่าใช่ว่าจะไม่มี <laughs> ก็แอบมีนิดนึงครับท่านผู้ชมก็คือมันสามารถสะสมชาร์จได้ครับเดี๋ยวผมจะลองแทง slime นี่ท่านผู้ชมเห็นปะ ชาร์จอยู่ที่ประมาณสองทีก็คือถ้าเราแทงศัตรูโดน ประมาณสองทีอ่ะ ทีที่สามอ่ะนะทีที่สามเข้าใจไหมแทงศัตรูเรียกเป็นครั้งดีกว่าเนาะอ่ะผมมาแทงหุ่นไม้หุ่นไม้ก็มีผลเช่นกันหนึ่งอ่าอันนี้เอาให้มันออกไปก่อนหนึ่งเฮ้ยมันแทงโดนหลายตัวดีประเด็น อ่า นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้อาจจะเห็นกัน ท่านผู้ชมดูนะ หนึ่ง สอง อ๋อ ครั้งที่สองก็ออกแล้ว ผมขออภัยที่ผมอธิบายผิด ถ้าเราแทงศัตรูโดน หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองเนี่ย มันจะปล่อยเป็น wave ออกไปเห็นไหมท่านผู้ชม เพื่อทำ damage ไปด้านหน้าครับ โดยทะลุทั้งหมดประมาณสามตัวนะ เนี่ยเห็นป่ะมันจบที่หุ่นไม้ตัวที่สามนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับ เป็นหอกสะสมชาร์จเพื่อปล่อยคลื่นพลังงานออกไปด้านหน้าได้นั่นเองนะ ผมก็ถือว่ามันก็ยังไม่สุดอะสำหรับการโจมตีระยะไกล มันก็ยังสู้โพเล่นไปไม่ได้ที่แบบเราสามารถปล่อยผึ้งออกไปไกลๆแบบนี้ได้เลย แต่ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจครับนะ สะสมชาร์จแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังออกไปโจมตีเนี่ยก็ถือว่าไม่เลวอะไม่ได้ดูแย่ครับ แล้ว damage ไม่แย่ด้วยนะ ตอนนี้ไม่มี reforge ใดๆทั้งนั้นนะครับ ผมทำ damage ได้ที่ สามสิบห้า melee damage แล้วอะเทียบกับ Pollen Pike ที่เป็น godly แล้วยังแค่ สามสิบเอ็ดอะก็ถือว่าไม่เลวครับ ผมก็คิดว่าผมจะเอามาพกเป็นหอกอีกเล่มหนึ่งครับสำหรับการเอาไปสู้กับบอสสู้กับอะไรของผมในช่วงนี้นะ ก็อาจจะปลดประจำการ Pearl Pike ออกไปครับ แล้วมาพกเป็น Moonlight แทนนั่นเอง เอาละครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหอกทั้งสองเล่มในคลิปนี้ของผมครับ Moonlight และ Fork ครับ แต่ว่าหอกที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาเก็บแล้วกันครับ Pearl Pike ปลดประจำการและ Fork ครับ ถ้าจะใช้ก็เดี๋ยวมาหยิบแล้วกันนะ แต่ก็ขอมาเก็บไว้ที่ Spear Tower แห่งนี้ของผมก่อนแล้วกันนะ เอาคอยเก็บหอกของผมนั่นเองเอาล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ครับ คือแบบไม่มีก็ไม่ได้เลยช่วงนี้ สู้บอสครับ สู้บอสอีกแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีสู้บอสหนึ่งตัวครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเป็นบอสที่มันไม่มีอยู่ใน World Spear Sphere ของผมแห่งนี้ บอสตัวนั้นก็คือบอส Eater of Worlds นั่นเองครับ หนอนยักษ์แห่งป่าคอร์รัปชันครับ คือ World Spear Sphere ของผมเนี่ยแห่งเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันเป็น biome Crimson ครับ มันไม่มีบอสตัวนี้ให้สู้ แต่ผมก็สร้าง world อีก world หนึ่งไว้แล้วนะ เพื่อจะไปสู้กับบอสตัวนี้ครับ เพื่อจัดการเขานะด้วยหอกครับ ต้องแทงนะ ต้องเอาหอกปราบบอสให้ครบทุกตัวในเกม Terraria ครับ ไม่งั้นนอนไม่หลับนะ เอาละแต่ก่อนจะไปก็ขอเตรียมตัวสักเล็กน้อยก่อนท่านผู้ชม ผมก็จะเอา Moonlight ไป reforge ครับ แล้วก็จะสร้างไอเทม accessory ใหม่อีกหนึ่งชิ้นเพิ่มขึ้นมาครับ ไปหาลุงกอบลินกันครับ ไป let's go เอาล่ะท่านผู้ชมมาถึงบ้านลุงกอบลินเรียบร้อยแล้วครับ มาอันดับแรกเริ่มที่การสร้างไอเทมก่อนก็แล้วกัน ซึ่งไอเทมที่ผมจะสร้างก็คือนี่ Obsidian Shield นั่นเองครับ โล่ที่ช่วยเพิ่มความถึกให้กับเรานะ ผมก็จะเอามาผสมรวมกับ Obsidian Skull ที่ผมมีอยู่แล้วครับ นี่จัดมาเลย จากนั้นก็มา reforge กันครับสำหรับไอเทมที่ต้องการเพิ่มคุณสมบัตินะครับ ก็มี สองชิ้นด้วยกันลุงก็เดินไปเดินมาอยู่นิ่งๆหน่อยดิลุง มาให้ผม reforge ไอเทมหน่อย reforge ของ Obsidian Shield ผมก็จะขอเป็น Warding กันแล้วกันเนาะบวก defense แบบหนักๆเบิ่มๆไปเลย เบิ่มๆไปเลย เบิ่มๆไปเลย เอ้า อ้าว อะไรของตัวเนี่ย ผมมือลั่นท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่ามันออก warding ไปทีนึงแล้วให้ตายเถิดลุงไม่ลุงไม่เตือนผมแล้วก็มายากเลยมึงเอ้ยทีนี้ลุงบอกเกี่ยวอะไรกับกูมึงกดเอง โอ้โหเนี่ยแล้วหายไปเลยเมื่อกี้ที่ผมจำได้มันมาครั้งที่สี่อ่ะให้ตายเถิด โอ้โหมัวแบบเพลิดเพลินกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะเบิ่มเบิ่มไปเลยนี่โอ้โหอืมโอเคยังมาแล้วก็ตังยังไม่หมดคือตอนแรกง่วงๆอยู่นะตอนนี้คือตาแจ้งเลยท่านผู้ชมตาสว่างเลยหลังจากกดว่าวไปทีหนึ่งโอเคต่อไป Moonlight ครับก็ขอ Reforge Godly แล้วกันเนาะ Reforge ที่ดีที่สุดของหอกนั่นเองครับจัดไปโอเคค่อยๆกดครับค่อยๆกดลุงเตือนผมด้วยได้แล้วก็แบบสะกิดผมหน่อยว่าเฮ้ยได้แล้วเองได้แล้วอย่าอย่าลุกอย่าลั่นนะตังยิ่งมีน้อยๆอยู่โอ้โหช่วงต้นเกมซะด้วยโอเคได้แล้ว Godly Moonlight damage สี่สิบเอ็ดอ่ะโอ้ใช้ได้เลยเอาล่ะผมได้ Obsidian Shield มาใช้แล้วผมมีความคิดอยู่ก็คือว่าผมอาจจะเอามาใส่แทนสร้อย Sweetheart Necklace นะแต่ผมก็แอบมีความคิดที่ว่า Hide Pack ครับท่านผู้ชมมันเป็นไอเทมที่ตอนนี้ผมหยิบมาใส่ก็เนื่องจากว่าไอเทมประเภทปล่อยผึ้งผมมันมีอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Pollen Pipe และ Sweetheart Necklace แต่มันก็ไม่ใช่ไอเทมที่ผมจะใส่ไปตลอดครับเพราะอนาคตอะ Pollen Pipe เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วสำหรับหอกปล่อยผึ้งใน hard mode มันจะต้องมีหอกที่มันดีกว่า Pollen Pipe อยู่แล้วมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้ใส่ตลอดอะสำหรับ Hide Pack ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมถอดออกเลยแล้วมาฝึกตัวเองอะด้วยการโจมตีด้วยหอกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Pollen Pipe หรือ Moonlight โดยที่ไม่มี Hide Pack ไป boost Pollen Pipe เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีไหมนะถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนนี้อะไรประมาณนั้นแต่ก็ไหนๆคิดแล้วก็ทำเลยแล้วกันครับอ่ะโอเคขอถอด Hide Pack แล้วก็ไปใส่ Obsidian Shield เพื่อเพิ่ม Def นะครับอ่าโอเค เอาล่ะท่านผู้ชมของที่ต้อง Reforge แล้วก็ไอเทมต่างๆที่ต้องเตรียมไปในการจัดการกับ Boss Eater of World นะผมน่าจะครบแล้วอันนี้เปิดหมูดูนะว่ายาที่เตรียมมาครบหรือเปล่าน่าจะโอเคนะครับอ่ะไปเปลี่ยน world กันครับท่านผู้ชมเปลี่ยน world กันนะมาโดย world ที่ผมสร้างไว้ใหม่อีกหนึ่ง world นะครับก็เป็น world นี้ครับตั้งชื่อว่า Double เอส วัน นะเป็น world ที่มี Biome Evil ก็คือ Biome Corruption นั่นเองนะที่อยู่ของบอส Eater of World ครับส่วน World นี้ World อะไรเนี่ย Whispering of Heaven เฮ้ยชื่อเพราะจังเลยเอออาจจะเป็น World ที่จะมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูในอนาคตก็ได้นี่แอบ spoil นิดหน่อยแต่ว่ามาที่ Double เอส วัน กันครับเพื่อไปแทงบอส Eater of World ครับไป let's go เอาละผมมายัง World Double เอส วัน เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็เดินทางไปที่ Biome The Corruption กันไป เอาล่ะท่านผู้ชมผมก็เดินมาทางขวาของ map นะฮะ map เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอนมาโอ้โหเจ็บอยู่นะ <laughs> โดนไปหายไปสามหัวใจเดินมาทางขวาเรื่อยๆครับก็เจอกับ Biome The Corruption แล้วนะนี่แล้วผมก็มาทำการสำรวจล่วงหน้าไว้แล้วนะครับก็ไม่ได้มาทำอะไรหรอกครับมาทำ arena ไว้นั่นแหละเอ้ยไม่มัวยุ่งไอ้พวกนี้แล้วลงมาด้านล่างดีกว่านี่ครับมาทำ arena รอไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วนอกจาก arena ที่ผมจะใช้สู้กับบอส Eater of World แล้วเนี่ยผมยังมาทำที่ตกปลาอย่าง Biome The Corruption ไว้ด้วยนะตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีปลาสำคัญซึ่งก็คือปลาตัวนี้ครับผมขอไม่เรียกชื่อมันแล้วกัน <laughs> ถ้าผมเรียกเนี่ยผมจะอ่านว่าอีบอนคอยไม่รู้นะว่ามันอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะก็คือปลาตรงนี้ที่เอาไปทำยา Rad Potion ได้นั่นเองยาที่ช่วยเพิ่ม damage ในการโจมตีให้กับเราครับอ่าแล้วก็มาไหนๆมาถึงแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับการจัดการบอส Eater of World แต่ก่อนจะจัดการผมขอเซตอะไรอีกสักหนึ่งอย่างสองอย่างก่อนอันดับแรกเลยก็คือเซตอ่า Heart Lantern ก่อนครับไว้ตรงนี้เนาะเอาไว้ช่วย regen เลือดนั่นเองต่อไปก็มาเซตสิ่งนี้ครับเนี่ยได้ใช้สักทีนะสำหรับ Heart Stature นะครับแท่นผลิตหัวใจให้เรานั่นเองนะครับผมสามารถใช้งานมาได้แล้วเพราะว่าพอเข้า dungeon มันจะไปเจอกับ เอ็น พี ซี Mechanic ใช่ไหม เอ็น พี ซี ที่สามารถขายพวกอุปกรณ์ต่างๆในการวางสายไฟให้กับเราได้นั่นเองแล้วก็เคลียร์มอนแป๊บไอ้นี่เป็นมอนใน Thorium Mod นะชื่ออะไรเนี่ย The Innocent นะครับมันเหมือนกระต่ายเน่ายังไงไม่รู้นะฮะเอ้ยเอ้ยมอนกวนจังเลยไม่สนละเดี๋ยวเสียเวลามีอุปกรณ์ครบแล้วก็วางสายไฟไปนะครับไหนใช้งานได้ไหมอ่าทีนี้ผมก็จะได้แท่นผลิตหัวใจนะเอามาไว้ช่วยเติมเลือดเติม เอช พี ระหว่างสู้บอสนั่นเองครับโอเคสิ่งที่ต้องเซตก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมีเพียงเท่านี้อะไรโอ้โหมั่วอีกแล้วผมเซตอันนี้ด้วยดีเทวรูปเทพบาสเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้กลางๆหน่อยประมาณตรงนี้แล้วกันปึ๊บเฮ้ยสลามมาอะไรกันนักหนาเฮ้ยรวมทั้งเองด้วย Eater of Soul ไปไกลจากนั้นก็ Sharpening Station ครับอืมรับ buff โอ้มาอีกแล้ว The Innocent มีอะไรอีกไหมดูในหมู่แป๊บอาหารอาหารเอาพิซซ่ามากินแล้วกันเพิ่ม all status ระดับ major เลยใช่ไหมจริงด้วยครับสิ่งของที่ต้องการนะและต้องใช้ก็อยู่ในตัวหมดแล้วน่าไงผมนึกว่าหมวกมันหล่น <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้ใครไม่เห็นย้อนกลับไปดูแล้วมันเป็น item Ancient Helmet อะไรสักอย่างอะซึ่งมันเป็น rare item ที่มันจะหล่นใน biome เนี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับมันคือการ์ด shard การ์ด shard ผมมันหลอกผมแล้วมันแปลงร่างเป็น item ให้ผมเดินไปเก็บแล้วก็ว่าวแดกเอาล่ะมาทำการเรียกกันเลยดีกว่าครับด้วยการทุบ Shadow Orb ทั้งสามลูกครับมาลุยลูกแรกครับผม ลูกที่สอง แล้วก็อีกหนึ่งลูกครับ บอสเขาก็จะ spawn มานะ แต่ก่อนจะทุบอีกหนึ่งลูกผมกินพิซซ่าก่อนแล้วกัน เพิ่ม all status ไว้เลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งที่ผมวางแผนไว้อยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ อยู่นี่ใช่ไหมลุยท่านผู้ชมสาม สอง หนึ่ง let's go let's go มายัง มาแล้ว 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 กดยาไปหนึ่งที เอาอะไรแทงดีอ่ะลองเอา Moon Shard มาแทงดูนะครับ เพราะว่า damage หนักมากวู้หนักจริงนะ หนักจริงนะ นี่แล้วก็น่าจะใช้ได้ดีกับ Eater of World นะครับ จึก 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 เพราะว่าตัวมันยาวๆ เดี๋ยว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 ผมขอถอยมาโจมตีระยะไกลดีกว่า โดนชนบ่อยๆไม่ดีนี่มานี่แล้ว อุ้ย ตัวมันแตกนะ ตัวมันแตกนะครับ จึก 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 Moon Shard จังหวะตัวยาวๆอย่างนี้ต้อง Moon Shard แล้วก็เหมือนมันจะพอผมมาอยู่ใกล้ๆเทวรูปเทพบาส เลือดผมไม่ลดเลยว่ะท่านผู้ชม นะ มันจะเป็นเพราะว่าผมถึกใช่ไหม นะ ได้ defense เพิ่มด้วยนั่นเอง อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหนแล้ว มา อย่างนี้ก็ไม่กลัวดิ เพราะว่าไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บ จึก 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 จึกเข้าไป โอ้โห ขนมอะ ขนมกรุบ <laughs> อ่า จึก จึก เอา Moon Shard แทงเลย อ่ะ น่าจะเหลือส่วนสุดท้ายแล้วนะ มานี่ มานี่ come on จึก เรียบร้อยครับสำหรับ Eater of World นะ จัดการได้แล้วครับ หนอนยักษ์แห่ง Biome Corruption ครับ เอาละ Treasure Bag ได้มาแล้วเนาะ แล้วก็ไอเทมต่างๆ มีอะไรหล่นอีกไหมเดี๋ยวผมขอลงไปเช็คแป๊บ โอเคท่านผู้ชมด้านล่างก็เป็นพวกแร่ Demonite นะ และ Shadow Scale ครับ ซึ่งผมก็ไปเก็บมาหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บของสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ World Spear Sphere ครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมกลับมาที่ World Spear Sphere เรียบร้อยแล้วครับ มาดูไอเทมกันสักหน่อยนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ จากการที่ไปจัดการบอส Eater of World เมื่อสักครู่นะ มาเริ่มกันที่ไอเทมที่ผมได้จากการทุบ Shadow Orb กันก่อนเนาะก็มี Fan Letter ครับ ไอเทมของสายนักดนตรีนั่นเอง อันนี้ Vitron นะ ไอเทมสายเวทนะครับ ปืน musket อันนี้ Dark Heart นะครับของสาย healer เอ้ยได้ Shadow Orb มาด้วยแฮะ ไอเทมให้แสงสว่างแบบเดียวกับ Crimson Heart นั่นเอง เอาละครับ และ Treasure Bag ครับ ของบอส Eater of World ครับ พร้อม Relic นะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่า เปิดพร้อมกันกับ Treasure Bag ของบอส Skeleton นะ ที่ผมจัดการไปเมื่อคลิปที่แล้วนะผมยังไม่ได้เปิดเลยแล้วก็ Relic ก็ยังไม่ได้วางเลย เดี๋ยวเปิดพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเอา Relic ไปวางพร้อมกันกันแล้วกันครับ มาเปิดของ Skeleton ก่อนก็แล้วกันครับป้าบได้อะไรมาบ้างเอ่ยก็ได้จะได้ตังมาเนาะจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ครับไอเทม Expert ของเขานะ Bone Glove อันนี้เป็น Book of Skull นะไอเทมเวทยิงหัวกะโหลกนั่นเอง และมาเปิดของ บอส Eater of Worlds กันต่อเลยนะครับ จัดไป ได้อะไรมาบ้างนะ ก็น่าจะได้เป็นแร่ Demonite แล้วก็ Shadow Scale มาเพิ่มเติมอีกเนาะได้ตังค์นะครับ เท่าที่เห็นนะ และนี่ไอเทม Expert ของเขาครับ Worm Scarf ครับ ซึ่งช่วยลด damage ให้ได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้ ผมว่าอาจจะได้ใส่บ่อยๆอยู่นะ สายหอกอย่างผมเนี่ยน่าจะได้ใส่บ่อยๆอยู่เพราะว่ามันต้องปะทะกับมอนในระยะใกล้ครับ การมีอะไรมาช่วยลด damage จากพวกมอนพวกบอสเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ และอันนี้คือ Eater of Pain นะของสาย Healer ครับนี่ไอเทมใน Thorium Mod นั่นเองครับ เอาละเรียบร้อยสำหรับไอเทมต่างๆที่ได้มานะ ต่อไปวาง relic กันนะครับ relic ของบอส Skeleton และ relic ของบอส Eater of World ครับ ผมจะวาง Eater of World ไว้ตรงนี้ครับผมและ Skeleton ไว้ตรงนี้ครับนี่เหล่าบอสที่ผมจัดการไปด้วยหอกนะ ต้องบอกว่าเหล่าบอสใน Terraria เวอร์ชันปกติที่ผมจัดการไปด้วยหอกนะก็มีทั้งหมด หก ตัวแล้วนั่นเองครับส่วน relic ของ Illusionist นะ เดี๋ยวผมไปทำ shrine ให้ ถึงแม้ว่าจะเป็นมินิบอสแต่อยู่ใน Thorium Mod ก็จะมี shrine เป็นของตนเองครับ ส่วนบอสปกติก็ฝันไปเถอะไม่มีหรอกพวกเอง เอาล่ะท่านผู้ชมภารกิจต่างๆของผมในคลิปนี้ก็สำเร็จหมดแล้วนะ ทั้งหาหอกแล้วก็จัดการบอสครับ ต่อไปก็มาเข้าสู่ช่วงของการอ่านคอมเมนต์กันดีกว่านะ ซึ่งคอมเมนต์ที่ผมเอามาตอบในคลิปนี้ก็มีทั้งหมด สาม คอมเมนต์ด้วยกันครับ เป็นคอมเมนต์ของคลิปตอนที่แล้วนะตอนที่เจ็ดแล้วก็คอมเมนต์ของคลิปตอนที่หกด้วยนะมัดรวมกันมาเลย เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เอามาตอบไง มันไม่มีช่วงอ่านคอมเมนต์นะครับ ผมก็เลยมัดรวมมาตอบในคลิปนี้เลยก็แล้วกัน มาท่านผู้ชมเริ่มกันที่คอมเมนต์จากคลิปตอนที่หกก่อนก็แล้วกันนะครับ ผมเอามาตอบหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของคุณโทเกียลูก้าครับ ที่ถามผมว่าพี่คิดว่าพี่จะเล่น Terraria Calamity Mod โหมดไหนดีครับ ระหว่าง Death Mode และ Infernum แต่จริงๆผมคิดว่า Revengeance ก็พอแล้วนะ อืมสำหรับที่ผมเคยพูดไว้ว่าผมอาจจะเล่น Terraria Calamity Mod นะ แล้วก็ทำคลิปลง channel ของผมเนี่ย ซึ่งเคยพูดไปนะครับ แล้วคุณโทเกลูก้าเขาก็เลยเข้ามาถามว่ามีความคิดเห็นเช่นไรนะ คิดเช่นครัวอย่างไรนะครับ ว่าจะเล่นโหมดไหน ซึ่งเรื่องโหมดผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ผมไปอ่านมาเหมือนกันนะ คือเหมือนโหมดมันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็แต่ละโหมดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ แต่คุณโทเกลูก้าเนี่ยแนะนำให้ผมเล่น Revengeance ผมก็อาจจะเล่นที่คุณโทเกลูก้าแนะนำก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดซีรีส์ Calamity Mod ขึ้นมานะ <laughs> ก็คงจะเป็นโหมดนี้แหละครับ เอาล่ะ ต่อไปไปดูคอมเมนต์จากคลิปตอนที่เจ็ดกันบ้างนะ ผมเอามาสองคอมเมนต์ครับ ก็เริ่มกันที่คอมเมนต์ของคุณโทเกลูก้าเช่นเคยนะ อันนี้ไม่ได้เป็นคำถามนะครับ แต่ก็มาคอมเมนต์บอกว่า Big Bone โครงกระดูกใจเกเร <laughs> คงจะหมายถึงเจ้า Big Bone ที่เป็นมอนใน dungeon ที่ผมไปเจอในท้ายคลิปตอนที่แล้วใช่ไหมที่แบบมันดูล่ำๆหน่อยล่ำๆมีกล้ามดูแล้วแบบรู้สึกเกเรเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างบิ๊กโบนกับผมเนี่ยใครจะเกเรกว่ากันนะเออเอาไปเก็บไปคิดกันนะต่อไปนะครับคอมเมนต์จากคุณ ที เค ที เค นะครับอันนี้ก็เข้ามาบอกนะว่าแถวบ้านผมนี้ร้อนมากครับอยากให้ฝนตกมากครับอ่าผมก็อยากให้ตกมากเช่นกันครับผมก็คิดแบบคุณ ที เค ที เค แหละอยากให้แบบฝนตกหน่อยอากาศจะได้เย็นๆครับช่วงนี้หน้าร้อนอากาศร้อนมากๆเลยนะทั้งร้อนทั้งฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม ก็เยอะนะครับโอ้แบบไม่มีอะไรดีเลยนะพูดถึงฝุ่น พี เอ็ม ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็มี Touch คนนี้เป็นห่วงทุกท่านอยู่เสมอนะเป็นห่วงท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ตลอดเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ที่เอามาตอบในคลิปนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะฮะเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับคลิปสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยล่ะใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับนามาสเตนะครับทุกท่านอะติงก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 ะติง